Dig to find dad ขุดหาพ่อ เออคืออันนี้ผมไม่ได้ด่าเลยครับ คือชื่อ map เป็นอย่างนี้จริง เพราะว่าแบบนี้มันน่าจะเหมือนกับ Dig to China ที่เราต้องขุดไปด้านล่างแล้วก็ไปประเทศจีน แต่แทนที่เราจะไปประเทศจีน คราวนี้ <laughs> เราไปหาพ่อที่ร้านขายนม จงขุดลงไป พ่อคุณอยู่ด้านล่างนั่น ผมว่าร้านขายนมสาขานี้น่าจะแปลกได้เรื่องเลย ถ้าอ่านป้ายแล้วจำไม่ผิดก็พ่อน่าจะอยู่ตรงลบ y สามพันเนาะ ซึ่งตอนนี้ <laughs> คงต้องได้ลงไปอีกไกลเลยแหละ โอ้ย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 แหลก เมื่อกี้ไม่ได้คิดไปใช่ไหมเหมือนผมเห็นระเบิดโมโลตอฟ มันเอามาระเบิดพื้นได้ยังไงเนี่ย ทุกคนอยากฟัง เอ เอส เอ็ม อาร์ การกดเมาส์หรือเปล่า นั่นแหละครับคือสภาพนิ้วผมในตอนนี้ ว่าไปอันนี้เรามาตามหาพ่อใครเนี่ยเอ้ยอย่าบอกนะว่าพ่อทุกคนอยู่อยู่ด้านล่างทั้งหมดเลย ผมว่าน่าจะใช่ ลบ y สองพันห้า สองนาทีสุดท้าย เออ เย้ทุกคน ผมมาถึงแล้ว โอ้โหระเบิด เฮ้ย เลิกกดระเบิดได้แล้ว เองจะมาระเบิดร้านขายนมหรือไง ทุกคน ผมเจอพ่อแล้ว แกต้องการอะไร พ่อ ไม่ นี่ผมเองกลับบ้านเถอะ โอ้ยระเบิด ไม่ฉันโอเคดี ยังจะกดระเบิดย้ำทำไมล่ะเนี้ย โอเค ผมว่านั่นน่าจะเป็นทั้งหมดของ Dig to Find Dad ก็ขอโทษด้วยนะครับที่คลิปนี้น่าจะสั้นแบบสั้นมากๆ สั้นของโคตรสั้นแบบพิเศษ คือจริงๆคือผมก็อยากหาแบบอื่นแบบมาเล่นต่อให้มันแบบเป็นคลิปเต็มๆนะ แต่ว่าในช่วงสองสามวันนี้เออพายุเข้าฟ้าลง แล้วทำให้เมาส์ผมพัง ก็เลยใช้คอมไม่ได้สักสองสามวันจนกว่าจะได้เมาส์ใหม่มา ซึ่งตอนนี้ผมก็ได้มาแล้วก็เมื่อวันศุกร์แล้วนะ ผมก็ <laughs> ต้องต้องเตรียมตัดคลิปแล้ว ก็ขอบคุณทุกคนที่เออเข้ามาดูคลิปนี้กดไลค์แล้วก็ subscribe ในช่องนี้นะครับ ก็ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าครับ